ครับ สวัสดีครับ ก็มาทำตามสัญญานะครับ ที่ว่าให้กับเพื่อนๆไว้นะครับว่า เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ ในเกม สองศูนย์สี่แปด card นะครับว่า มันได้เงินจริงไหม เงินเขาโอนเข้ามา PayPal จริงหรือเปล่านะครับ อ่ะเราไปดูกันนะครับ เข้าแอปนะครับ อ่ะนี่ผมเข้าค้างไว้นะครับ ก็มาดูหน้าแรกกันก่อนดีกว่าครับ อ่า เปิดหน้าแรกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับผม <coughs> ก็เข้าที่เพย์ก็ได้ปกตินะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ยังคงเดิมเหมือนเดิม ก็ไปที่บัญชี PayPal นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเหลือกี่วันนะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นว่า your money has transferred ก็คืออ่าตังของคุณได้ถูกโอนไปแล้ว ไปที่ your PayPal account ก็บอกว่าเข้าไปที่ PayPal ของคุณแล้วแหละ แล้วก็ please check in your PayPal account to get them ก็คือให้เราไปเช็ค ในบัญชี PayPal ของเรานะครับว่ามันเข้าแล้ว <coughs> มันก็ขึ้นว่า success นะครับผมผมก็คือว่าเข้าสำเร็จแล้วนะครับ ไอตัวที่สองนะครับสามร้อยนะครับ ก็บอกเหมือนกันว่าเข้าแล้วนะครับก็คือสองร้อยกับสามร้อยเนี่ยเข้าละ แต่พอมาดูห้าร้อยครับ ห้าร้อยเนี่ยจากที่ว่ามันเป็นเวลา processing เนี่ยมันก็เพิ่มนะครับมันก็บอกว่า จากแปดร้อยหกเนี่ยต้องเพิ่มอีกพันไปเพิ่มอีกไปพันสองนะครับก็ประมาณสี่ร้อยประมาณสี่ร้อย คลิปวิดีโอนะครับผม ดูครับ <coughs> ของหกร้อยก็เหมือนกันหกร้อยเหรียญก็เพิ่มเงินเป็นพันเก้า แปดร้อยเหรียญก็เพิ่มขึ้นเป็นสองพันแปดจะบ้ากันละมัง เนี่ยมาดูที่ฝั่งขวามือบนนะครับ เนี่ยครับ วันที่ สิบเอ็ดทับสอง สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ที่ว่าเราเริ่มทำกันนะครับ สองร้อยเหรียญก็ได้แล้วสามร้อยเหรียญก็ได้แล้วนะครับผมแต่ว่า หกร้อย แปดร้อย ห้าร้อยไม่จ่ายนะครับผม ดังนั้นเราก็ไปดูต่อที่ PayPal ครับว่ามันเข้าไหมไปดูพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆมันน่าเจ็บใจเหลือเกิน ผมไปดูมาก่อนหน้านี้แล้วครับเพื่อน ปามปามปาม ปาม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 ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะครับยอดเงินที่ใช้ได้นะครับในบัญชี PayPal นะครับที่บอกว่า please you check in uh, my your PayPal account นะครับนะ PayPal account กู ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือไม่มีอะไรโอนเข้ามาสักนิดเลยนะครับ ก็ รู้เลยเลยว่าแอปนี้นะครับหลอกนะครับ แอปนี้ไม่ได้ให้จริงครับไม่จ่ายจริงนะครับ สองศูนย์สี่แปด card นะครับไม่จ่ายจริงนะครับมันเป็นแอปลวงนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้รู้กันนะตรงนี้ด้วยกันไปเลยนะครับว่า มันไม่จ่ายจริง เป็นแอปลวงนะครับ ก็ว่าใครจะมาจ่ายตังค์ ง่ายๆแบบนี้นะมันไม่มีนะ นี่นะฮะ เขาก็ให้ เดี๋ยวผมจะไป ให้ ดาวนะว่าเกมนี้ไม่จ่ายจริงจบ ไม่ จ่ายจริง จบ ผมทดสอบดูแล้วนะครับ โอเค <coughs> ครับผมก็ สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกดถอนการติดตั้งครับผมลบออกไปครับมันไม่จ่ายจริงนะผมโอเค ไงก็ขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ทำให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นมาทำตามสัญญาแล้วนะครับว่าแอปนี้ไม่ได้จ่ายจริงนะครับเพื่อนๆก็จะได้รู้แล้วก็ไม่ได้เสียเวลา ไปดูคลิปหรือว่าไปเล่นให้มันเสียเวลาเอาเวลาไป หาทำอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์มากกว่านี้ดีกว่าหรือว่าไปหาเงินแอปอื่นดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามกันนะครับตั้งแต่คลิปก่อนๆหน้านี้นะครับผม ก็ใครที่ ไม่พอใจหรือว่า อยากคอมเมนต์อะไรก็บอกได้นะครับผมโอเคครับขอ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ